สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะฮะสถานการณ์ของ Luna ประจำวันนะฮะจริงๆก็เป็นเรื่องที่ผมต้องพูดตั้งแต่เมื่อวานนะฮะแต่เผอิญว่ามีเรื่องของ Bitcoin เข้ามาก่อนนะครับก็เลยต้องลงคลิป Bitcoin ก่อนนะฮะวันนี้เนี่ยจะเป็นการอัปเดตสถานการณ์ของ Luna หรือ Luna Classic นะฮะ เอ่อตัว Luna เนี่ยจริงๆมีข่าวนะฮะ ตีกระแสเหมือนข่าวด้านลบนะฮะออกมาผมก็เลยบอกว่า นักลงทุนเนี่ยนะที่ดีนะควรจะต้องไม่หวั่นไหวในข่าวเพราะว่าข่าวเนี่ยบางทีมันก็เป็นเครื่องมือของวาฬนะเพราะว่าบางทีวาฬเนี่ยต้องการที่จะซื้อในราคาถูกเนี่ยก็อาจจะมีการปล่อยข่าวนะจริงๆมันเป็นข่าวเก่านะเป็นข่าวเก่าหรือมันเป็นข่าวอ่าข่าวไม่จริงนะฮะอันเนี้ยก็เอามาเอามาแชร์ต่อๆกันมันจนเกิดเป็นปัญหาก็คือราคาเนี่ยมันคือต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าตัว Luna เนี่ยมันเป็นเหรียญ Luna แปดแปดแปดแล้วหรือ Luna Classic แปดแปดแปดแล้วฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเหรียญที่มีมูลค่าเล็กๆอย่างเงี้ยมันสามารถปั่นง่ายนะ พอมันปั่นง่ายเนี่ยมันก็เลยมีความหวั่นไหวของนักลงทุนคือมันไม่มีความเชื่อมั่นเดิมมันก็ไม่มีความเชื่อมั่นเพราะว่าเออตัวโดเนี่ยเขาทำให้เสียหายนะฮะแต่ปัญหาก็คือตัวเหรียญ Luna เนี่ยตัวเหรียญ Luna นะ เอ่อตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวออกมาเยอะแล้วข่าวบางข่าวมันเป็นข่าวเก่าเช่นข่าวที่บอกว่าเนี่ยนะฮะมีแฮกเกอร์โจมตีโดยไปล้วงเอาเงินจากอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะฮะออกมาเนี่ยเป็นข่าวจากแฟตแมนนะฮะ อันนี้อยู่ในเอ่อข่าวในสยามบล็อกเชนนะฮะผมเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไปด้วยไว้ใต้คลิปนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยคุณสามารถเข้าไปดูว่าไอ้จริงๆแล้วเนี่ยการมีการโอนเหรียญเนี่ยเอ่อโอนโอนเงินนะฮะ ออกไปเนี่ยมูลค่าแปด แปดสิบแปดล้านเหรียญเนี่ยออกจากไอ้ เอ่อออกจากตรงเนี้ยนะฮะไปเพื่อเอากลับมาซื้อใหม่เนี่ยมันเลยทำให้ตัว Luna มันไอ้ตัวตัว ยู เอส ที เนี่ยมันมันมันหลุดมันหลุดจากหมุดที่ปักเอาไว้อะนะฮะในราคาหนึ่งดอลต่อหนึ่งดอลนะนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยพอมันหลุดเนี่ยมันก็มีการกลับเข้ามาซื้อนะพอกลับเข้ามาซื้อเนี่ยเขาก็ได้ AirDrop ด้วยนะไอ้ตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นปัญหาของระบบนะเนี่ย มีการเปิดเผยว่าแฮกเกอร์รายนี้นะฮะขายเหรียญ ยู เอส ที นะก่อนล่มนะฮะเนี่ยในราคาเท่านี้แล้วกลับมาซื้อคืนเท่านี้แล้วก็ได้ AirDrop Luna ด้วยนะอันนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เกิดเป็นเรื่องเก่าอ่ะ เป็นเรื่องเก่าเพราะว่าไอ้การโจมตีเนี่ยเกิดเกิดขึ้นนะวันที่เก้าพฤษภานะมันไม่ใช่ข่าวใหม่ มันไม่ใช่ข่าวใหม่แต่มันมีการเอาข่าวพวกนี้มาเผยแพร่ว่ามันมีการถูกแฮกนะอะไรนะแต่มันเป็นข่าวข่าวเก่าอ่ะมันเป็นเรื่องเก่าอ่ะที่เกิดขึ้นตั้งแต่ เก้าพฤษภานะเอามาเหมือนคล้ายๆเอามาแชร์ต่อกันทำให้นักลงทุนมันวิตกไงแล้วตัวเหรียญเองมันก็ค่อนข้างเหวี่ยงนะเพราะว่าราคามันต่ำฉะนั้นแล้วเนี่ยพอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยผมก็ถึงบอกเอ่อนักลงทุนนะนะฮะว่าถ้าใครที่จะซื้อหวยหวย Luna แปดแปดแปดเนี่ย ให้คิดอย่างนี้นะฮะว่าถ้า ไอ้ถ้าเราตัดสินใจดีแล้วอะนะ มีไหมฮะที่เราซื้อลอตเตอรี่จากผู้ขายแล้วเนี่ย เราเปลี่ยนใจว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วเอาลอตเตอรี่คุณคืนไปโดยที่ก็ยังไม่ถึงวันถูกหวยฮะเพราะวันถูกหวยมันอยู่ปีหน้าถูกไหมฮะ เราซื้อลอตเตอรี่ไว้เนี่ยมันไม่ถึงงวดถูกเลยเราบอกให้เปลี่ยนใจละแม่ค้าบอกเฮ้ยคุณซื้อไปแล้วนะ คือเหมือน เหมือนคล้ายๆว่าไปได้เลขเด็ดตัวใหม่มาก็เลยเปลี่ยนใจอันนี้คือความหวั่นไหวของนักลงทุนในเวลานี้ก็คือไม่มั่นใจนะพอไม่มั่นใจเนี่ยมันก็เกิดความลังเลสงสัยพอเกิดความลังเลสงสัยก็เริ่ม เริ่มสุมในสมองแล้วนะฮะอันนี้เนี่ยไม่ดี คือถ้าเกิดเราลงทุนซื้อซื้อลูน่าไปแล้วซื้อเหรียญใดเหรียญไหนๆก็ช่างเนี่ยเพราะเราศึกษามาดีแล้วต้องบอกอย่างนี้นะฮะ เราศึกษามาดีแล้วพอเราศึกษามาดีแล้วเนี่ยเราเข้าไปซื้อ พอซื้อเสร็จเนี่ย เราไม่ควรไปรับข่าวสารอะไรที่เป็นลักษณะแบบ ไม่มีแหล่งที่มานะไม่มีแหล่งที่มาคือมันต้องมีแหล่งที่มาแล้วตรวจสอบให้ดีว่ามันใช่แหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือไหมอันนี้คือข่าวอันนี้คือข่าวแต่นอกนั้นเนี่ยมันเป็นข่าวปล่อยเพื่อมันเป็นเครื่องมือของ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 คนที่มีเงินเยอะนะฮะที่ต้องการที่จะเข้าตลาดเขาก็ต้องทุบด้วยข่าวเพราะว่าเหรียญมันสามารถปั่นด้วยข่าวได้นะฮะปั่นด้วยข่าวได้ ถ้าเราหวังว่าลูน่าจะไปถึงหนึ่งบาทเนี่ยนะฮะตามหัวข้อที่ผมบอกเลยว่าอ้าวเฮ้ยถ้าข้อมูลอย่างนี้เนี่ยมันถึงหนึ่งบาทแน่เลยเนี่ยนะฮะเราจะมาดูกันว่า เมื่อไหร่ล่ะอ่าแล้วผมเอาข้อมูลอะไรมากาวให้ฟังสำหรับวันนี้จริงๆข้อมูลวันนี้ก็เป็นข่าวกาวเหมือนกันนะแต่ปัญหาก็คืออย่างที่ผมบอกอะครับว่าข่าวไอ้เรื่องที่มีการแฮ็กอะไรพวกนี้มันเป็นข่าวเก่าฮะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยก็มีการรายงานกันมานะฮะตั้งแต่หลายวันมาแล้วแล้วก็เอามาแชร์กันแล้วก็มาถามกันเหมือนคล้ายๆว่ามีถูกแฮ็กนะแล้วก็ใช้ถ้อยคำแบบสั้นๆทำให้คนวิตกกังวลนะ แล้วคนไม่รู้ นะฮะก็วิตกกังวลตามกันแต่ไม่ให้แหล่งข่าวมา เหมือนเป็นข่าวเมาส์อ่ะ ถ้าอย่างเงี้ยไม่ได้นะฮะอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นการปล่อยข่าวเป็นการปล่อยข่าวฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่สมควรนะฮะจริงๆใครที่เอามาเมาส์เนี่ยบางทีก็ต้องเอาแหล่งที่มามาด้วยนะอันนี้ก็ผมก็ เห็นแล้วล่ะว่ามันมีเอ่อการแฮกนะฮะการแฮกเหรียญจริงๆแล้วเนี่ยตัวลูน่าเองเนี่ยไม่ได้ถูกแฮกนะ ถ้าตามข่าวนี้มันคือผลกระทบ ผลกระทบของไอ้ไอ้เหรียญ ยู เอส ที ที่มันหลุดอะ หลุดจากหนึ่งดอลน่ะนะตกลงไปอะนะที่ ศูนย์จุดหก ดอล มันก็ทำให้ตัวลูน่ามันมิ้นตัวเองอะมันมิ้นตัวเองแล้วมันมิ้นไปมิ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นมิ้นไปจนหก หกอะไรนะหกเก้าใช่ไหมฮะหกเก้าล้านละหก หก หกล้านล้านเหรียญหกเก้าล้านล้านเหรียญนะนะฮะหรือเจ็ด อา เจ็ดล้านล้านเหรียญแล้วกันถ้าตีกลมๆนะอันนี้ก็เป็นผลกระทบเป็นผลกระทบจากจากการแฮกนะฮะแฮกเหรียญอีกเหรียญหนึ่งซึ่งลูน่าเองเนี่ยผูกติดกันนะแล้วลูน่ามันเลยกลายเป็นมิ้นตัวเองนะฮะจน มันหลุดราคาเสียราคาลงมาจนทำให้เกิดความเสียหาย จริงๆแล้วตัว Luna เองเป็นเพียงแค่ผลกระทบจากการแฮ็กไอ้ของตัวนี้เท่านั้นนะ แต่ตอนนี้ตัว Luna เองเนี่ยมันก็เหลืออย่างเดียวก็คือคือการเผานะคือการเผา ฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ข่าวที่มีการเผานะ ก็มีอีกข่าวหนึ่งที่มาเหมือนคล้ายๆว่าฝัดกันว่าเออ Luna มันมิ้นตัวเองนะ ก็อันนี้ก็เป็นหลักฐานของโดนะฮะโดเนี่ยมันมีมันมีนักลงทุนเนี่ยเขาไปถามโดแล้วโดก็ให้กระเป๋าที่ที่มีการเผาเนี่ยที่ใช้ในการเผาเหรียญเนี่ยนะฮะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาแล้วนะแล้วก็มีการถามว่าคุณหยุดมิ้นหรือยังนะตัวโดก็ตอบว่าไม่ได้มิ้นแล้วนะก็คือไม่ได้ ไม่ได้ไอตัว Luna มันไม่ได้มิ้นตัวเองแล้วนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้ Luna มันถูก burn ไปเท่าไหร่แล้วนะอันนี้ก็คือ ปัจจุบันนะปัจจุบันก็มีการ burn ไปจำนวนเท่านี้สามารถเข้าไปเช็คได้ในกระเป๋าอ่าของการ burn นะนะฮะเดี๋ยวลิงก์กระเป๋าที่ เป็นกระเป๋า burn เดี๋ยวผมก็ใส่ไว้ให้ที่ใต้โพสต์นี้อันนี้ก็เป็นข้อมูลการการ burn เหรียญนะนะฮะเสร็จแล้วเรากลับมานะเออผมตั้งหัวข้อไว้ว่าเฮ้ยถ้าข้อมูลอย่างนี้เนี่ยถึงหนึ่งบาทแน่นอนเลยนะเผอิญว่ามันมีข่าวข่าวหนึ่งนะฮะที่ที่มีการให้มาซึ่งมันก็เป็นข่าวกล่าวว่ามันมีการคาดการณ์หรือทำนายราคา Luna Classic เนี่ยนะฮะว่าจะสามารถไปถึงหนึ่งดอลได้เมื่อไหร่นะฮะอันนี้ก็ปรากฏเดี๋ยวผมให้ลิงก์ลิงก์นี้ไว้ที่ใต้โพสต์อีกเช่นกันนะนะฮะแล้วคุณก็เข้าไปศึกษาดูอันนี้เขาคาดการณ์ตามมูลค่า เป็นการมันก็คือการดูดวงอย่างหนึ่งอะแต่ดูดวงโดยเอามูลค่าของโปรเจกต์เนี่ย ที่อยู่ใน เอ่อ Terra Classic เนี่ยนะฮะเอามาเอามาวิเคราะห์นะเอามาวิเคราะห์เสร็จแล้วเนี่ยเขาวิเคราะห์ยังไงเขาก็วิเคราะห์ว่า ปีนี้นะปีสองพันยี่สิบสองนะฮะปีสองพันยี่สิบสองก็คือปีนี้ปีหน้าสองพันยี่สิบสามเนี่ยตัว Luna เองเนี่ยนะฮะจะมีราคาต่ำสุดที่ราคาเท่านี้และราคาสูงสุดที่ราคาเท่านี้แล้วปรากฏว่าราคาเฉลี่ยระหว่างต่ำสุดกับสูงสุดเนี่ยมันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ซึ่งไอ้ ศูนย์จุดศูนย์สาม นี่คือหนึ่งบาทแล้วนะ คือหนึ่งบาทแล้วนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยโอกาสที่จะราคาหนึ่งบาทเนี่ย มาแล้วนะ แล้วเรามาดูว่าเอ้ยมันมีโอกาสที่จะไปหนึ่งบาทไหมอ่ะ อ่า มันมีโอกาสไหมอ่ะเราก็มาดูนะฮะข้อมูลอุปาทานเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบจากชิบะนะตัวชิบะเองเนี่ยเป็นโทเค็นนะฮะเป็นโทเค็นแล้วมีอุปาทานหมุนเวียนอยู่เท่านี้ส่วนตัว Luna Classic เองมีอุปาทานอยู่เท่านี้ถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตัว Luna Classic มีจำนวนที่น้อยกว่า มีจำนวนที่น้อยกว่าอันนี้มีมากกว่าเลยนะ มากกว่าห้าสิบแปดอ่ะ เออไม่ใช่ห้าสิบแปดสิห้าร้อย ห้าร้อยแปดสิบ ห้าร้อยแปดสิบสาม นะมากกว่าห้าร้อยแปดสิบสาม ล้านล้านเลยนะล้านล้านฉะนั้นแล้วเนี่ยพอมันมากกว่าเนี่ยการเผาเหรียญเนี่ยถ้าเกิด community หรือชุมชนเองเนี่ยเผาเหรียญตัวเนี้ยได้มากที่สุดนะคือ burn คือส่งไปเผาไปเผาให้อุปทานหมุนเวียนมันน้อยเข้าเนี่ย แล้วก็มีโปรเจกต์ต่างๆมีการพัฒนาต่างๆเนี่ยโอกาสที่มันจะถึงหนึ่งบาทเร็วกว่าชิบะก็เป็นไปได้เพราะตัวชิบะเองเนี่ยตามดวงเนี่ยคาดการไว้หลังวันที่สามสิบเมษายนหกเจ็ดถึงสิบสามพฤษภาคมหกแปดใช่ไหมฮะ แต่ตัวลูน่าเองเนี่ยลูน่าเองเป็น coin นะเป็น coin นะส่วนตัวลูน่าเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นตามการคาดการณ์ตามมูลค่าเนี่ย นะปีสองพัน สองพันยี่สิบสามเนี่ยจะถึงหนึ่งบาท จะถึงหนึ่งบาทนะค่าเฉลี่ยสูงเนี่ยค่าขั้นสูงเนี่ยแล้วลองมาดูดวงซิให้มันเป็นอย่างนั้นไหมนะพอเราพลิกดวงมาอย่างที่ผมบอกในทุกๆคลิปอะทุกๆคลิปคุณกลับไปย้อนฟังลูน่าคลิปคลิปอื่นๆตั้งแต่คลิปหนึ่งยันมาคลิปปัจจุบันได้เลยนะหรือไม่งั้นก็ย้อนจากคลิปนี้ไปคลิปสิบสาม สิบสอง สิบเอ็ดนะคลิป ถ้าดูคลิปนี้นะฮะต้องไปดูคลิปที่อ่าสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะฮะด้วยนะฮะแล้วคุณจะเข้าใจ ว่าผมเคยพูดไว้แล้วนะฮะว่าปีหน้านะดาวพฤหัสคือดาวดวงนี้จะโคจรมาทับอาทิตย์ โอกาสที่ จะถึงหนึ่งบาทหลังวันที่สิบเก้าเมษายนหกหกนะสิบเก้าเมษายนหกหกถึงสามสิบเมษายนหกเจ็ด สูงมาก แล้วผมก็บอกว่าถ้าดาวเสาร์เดินปกติโอกาสถึงก่อนก็มีสูงนะ อ่าโอกาสถึงก่อนก็มีสูงฉะนั้นแล้วเนี่ย คำทำนายนะฮะของของอันเนี้ยของเว็บเนี้ยนะฮะซึ่งผมจะใส่ไว้ให้ที่ใต้ลิงก์เนี่ย มีความตรงตรงกันทั้งการคาดการณ์ด้านมูลค่ากับการคาดการณ์ตามดวงชะตา สอดคล้องต้องกันเลยฮะเป็นข้อเท็จจริงสอดคล้องต้องกันฉะนั้นแล้วเนี่ย เออ มันเลยบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้มันถึงหนึ่งบาทแน่นอนนะอ่าถ้าอย่างนี้มันถึงหนึ่งบาทแน่นอนนะถ้ามันถึงหนึ่งบาทแน่นอนเนี่ย แฮ่ นะใครที่ ซื้อเอาไว้ล้านก็จะได้ล้านบาทใช่ไหมฮะใครซื้อไว้สองล้านก็ได้สองล้านบาทอันนี้ไม่ได้ชักชวนให้ลงทุนนะ การลงทุนทุกการลงทุนมีความเสี่ยงคุณต้องศึกษาให้ดีนะฮะว่า เหรียญนี้เนี่ยมันเป็นเหรียญชิปในบ่อนไปแล้ว พอมันเป็นเหรียญชิปในบ่อนไปแล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะเป็นศูนย์มันก็มีโอกาสที่มันจะถึงหนึ่งบาทมันก็มี แต่ถ้าดูจากสองข้อมูลนี้ที่มันตรงกันเนี่ย โอกาสที่หนึ่งถึงหนึ่งบาทในปีหน้ามันก็เป็นไปได้นะฮะถ้าชุมชนช่วยกันนะฮะช่วยกันแล้วตัว Exchange อย่างที่บอกนะฮะว่า แมกโก แมกโกโบ เนี่ยเขาก็เสนอเผาโดยเอาค่าธรรมเนียมที่ได้จากการซื้อขายลูน่านะฮะมาซื้อคืนเหรียญแล้วก็เผา คือเขาก็ได้ได้อะไรก็คือได้ให้ลูกค้าไปช่วยกันเทรดเพื่อเขาจะได้ซื้อเหรียญไปเผา การเผาของเขายิ่งทำให้เหรียญเนี่ยลดอุปทานลง แล้วมันก็เริ่มต้นแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เดือนที่แล้ว และจะครบหนึ่งเดือนคือเดือนนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบหก มิถุนาเดือนนี้ เราก็ต้องมาดูกันว่า Max Global เนี่ยเขาจะเผาได้เท่าไหร่นะฮะ แล้วจะมี Exchange อื่นเนี่ยทำตามหรือไม่ หรือตัว Binance เองซึ่งเป็น Exchange ใหญ่ๆเนี่ยเขามีแผนฟื้นฟูยังไง นะฮะ แต่โอเคมันก็ยังคลุมเครือในในหลายเรื่อง ก็คือตัวเอ่อ Binance เองก็ยังยังยังให้คำตอบไม่ชัดเจนนะฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ฟังพวกนั้นละ เรามาดูการคาดการณ์ด้านมูลค่า กับการคาดการณ์ตามดวงชะตาแล้วมันสอดคล้องต้องกัน มันก็เริ่มน่าเชื่อถือ ถูกไหมฮะ อันนี้ก็เกาๆให้สำหรับคนที่ถือ Luna Classic สำหรับวันนี้ ใครที่ฟังคลิปนี้เนี่ยจะเริ่มฝันดีแล้วนะฮะ จะเริ่มฝันดีแล้ว เฮ้ย มันน่าจะถึงนะ เออ เพราะว่าอะไร พอหนึ่งคนวิเคราะห์ทางมูลค่าเขาก็วิเคราะห์มานะ แล้วสองนะฮะ ตัวดาวพฤหัสเองไปต้องอาทิตย์ มันก็เป็นเกณฑ์เดียวกับชิบะเลย มันเป็นเกณฑ์เดียวกับชิบะอินุเลย ที่ขึ้นแล้วทำให้คนติดดอยครั้งที่แล้ว ในเดือนตุลาคมปีที่แล้วนั่นแหละนะฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย คนที่ ซื้อเหรียญ Luna Classic เนี่ย หนึ่งนะฮะ ถ้า คิดว่าตัวเองเนี่ยพร้อมที่จะเสีย นะฮะ คิดว่าเนี่ยมันคือการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย เราต้องไม่มีแล้วล่ะฮะ ที่จะต้องเอาเดินเอาฉลากไปหาไปคืนให้กับคนขาย ถูกไหมฮะ เราต้องพร้อมที่ว่าถ้าไม่ถูกหวย มันก็คือเสีย แต่อย่างน้อยเนี่ยการซื้อ Luna Classic ตัวเหรียญก็ยังอยู่ ถึงแม้ว่าปีนี้มันจะไม่ขึ้นถึงหนึ่งบาท ปีหน้ามันก็ต้องขึ้นถึงหนึ่งบาท แล้วถ้าทั้งดวงชะตาและไอ้ทฤษฎีมูลค่าเนี่ยมันมาเนี่ยมันก็มีโอกาสถึงนะ มีโอกาสถึง สอง เวลาเราซื้อแล้วเนี่ย เราอย่าฝัดตัวเอง นะฮะ ก็คือข้อมูลอันไหนเนี่ยที่มัน เอ๊ะ มันดูพิรุธพิรุธเนี่ย เราต้องเข้าไปเช็คก่อน ไม่ใช่เอามาโยนให้คนอื่นเช็คให้นะฮะ ผมเนี่ยเวลาลูกศิษย์นะฮะ ให้ข้อมูลข่าวอะไรมาเนี่ย ผมต้องเช็คก่อน บางทีผมหาไม่ได้ ผมก็ต้องถามว่า เฮ้ย คุณมีแหล่งข้อมูลตรงไหน นะ พอคุณให้ข้อมูลผมมา ผมก็เข้าไปอ่าน ว่าไอ้ที่คุณบอกนะมันถูกไหมนะฮะ หรือบางทีเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะว่าเราเป็นนักลงทุนเนี่ย บางทีเราต้องอ่านข่าวเยอะๆนะ คือเช้ามาเนี่ยผมต้องอ่านข่าวนะฮะ ไม่เฉพาะข่าวไอ้ Luna Classic นะ บางทีผมต้องดูข่าวของสถานการณ์การเงินนะ สหรัฐจะ ทำยังไงนะ เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยยังไงนะฮะ ดาวโจนส์ตกไหม บิตคอยน์ลงเท่าไหร่ คือพอเรารู้พวกนี้เราก็จะเห็นภาพนะ แล้วเอามาประกอบกับดวงชะตา แล้วมาดูกราฟนะ ตอนนี้เนี่ย กราฟของ Luna Classic เนี่ยก็เขียวนะ อันนี้เป็นกราฟชั่วโมงนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยผมบอกครั้งที่แล้วว่าใครใครที่ซื้อตามตรงนี้จะดอย แล้วก็เป็นจริงตามคาดนะฮะ เพราะว่าใครไปดูคลิปเก่านะ คลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกว่า เฮ้ย เนี่ย ถ้าใครไม่ซื้อตรงเนี้ย แล้วไปซื้อตามเนี่ยคุณดอยนะ ไม่ควรนะฮะ แล้วก็ปรากฏว่ามีด้วยนะ มี ฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมถึงบอกไงว่าอย่าวิ่งขึ้นรถเมล์ตอนรถเมล์มันวิ่ง คุณต้องวิ่งตอนรถเมล์มันจอดเนี่ย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าจอดนะ หรืออาการ sideway อย่างเงี้ยคือการรถรถเมล์ที่มันจอด มันจอดรอรับคนน่ะ นะฮะ อย่าไปซื้อตอนที่มันพุ่ง ถ้ามันพุ่งอย่างเงี้ยโอกาสติดดอยและเจ็บตัวสูง แล้วเราจะมานั่งวิตกกังวลว่าเฮ้ยมันลงอยู่เรื่อยๆเลย แล้วมูลค่าในพอร์ตเราก็ลดลง ฉะนั้นแล้วเนี่ยการซื้อที่ดีเนี่ยควรซื้อในตอนที่มัน sideway อย่างที่ผมบอกอะฮะ แล้วเราก็ไม่ต้องไปฟังข่าว เพราะวาฬเนี่ยชอบปล่อยข่าวร้าย เพื่ออะไรฮะ เก็บของไงนะฮะ แล้วก็ไปปล่อยข่าวดีนะฮะ เพื่อให้เราเข้าแล้วเราก็ดอยแบบนี้นะฮะ อาการดอย ฉะนั้นเนี่ยจงทำตัวเป็นวาฬนะฮะ จงทำตัวเป็นวาฬ ถ้าอยากรวยเหมือนวาฬต้องทำตัวเป็นวาฬ ไม่ใช่ทำตัวเป็นเม่า ก็คือ sideway ซื้อ ข่าวร้ายอะไรนะฮะ มีคนบอกข่าวร้ายให้ซื้อข่าวดีให้ขายใช่ไหม ถูกต้อง จริงๆอ่ะข่าวร้ายอ่ะคนที่ปล่อยก็ดีไม่ดีก็พวกวาฬนั่นแหละ ปล่อยออกมา แล้วเราไม่เช็คให้ดีเราก็ฝัดตัวเอง ฝัดตัวเองไม่พอไปฝัดคนอื่นต่ออีกนะ แล้วก็กลายเป็นทุกข์นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราซื้อแล้วเรามีเป้าหมาย ปิดพอร์ตลืมไปเลยฮะ ผมไม่ดูเลยฮะ ผมดูอย่างเดียวก็คือดูข่าว อาจจะดูกราฟบ้าง บางทีเนี่ย ตัวเหรียญราคามันพุ่งนะ บางทีผมรู้ช้ากว่าลูกศิษย์อีก ลูกศิษย์รู้เร็วเพราะว่านั่งเฝ้า เฝ้ากราฟ คือถ้าซื้อแล้วเรามั่นใจอะนะ อย่างเงี้ยเรามั่นใจละว่าหนึ่งการคำนวณมูลค่าคือคำนวณจากสถานการณ์ความเป็นจริงเนี่ย กับการคำนวณอะไรฮะ กับการคำนวณดวงชะตามันตรงกัน มันปีหน้าเท่ากัน พอปีหน้าเท่ากันทำไงฮะ เออ มันจริง มันจริงแล้วเราก็พอเท่านั้นนะ แล้วก็ไม่ ไม่มานั่งทุกข์ใจ แล้วก็ คืนนี้ก็นอนหลับฝันดีนะฮะ ฝันดีว่า หนึ่งบาทแน่นอน หนึ่งบาทแน่นอน หมดหนี้แน่นอน หมดหนี้แน่นอนนะฮะ บางคนอันนี้สำหรับบางคนนะฮะ อันนี้ก็เป็นข่าวเก่าๆสำหรับวันนี้ จริงๆเนี่ยผมอยากจะทำคลิปแบบละเอียดกว่านี้ แต่ด้วยความว่าลูกศิษย์บางคน แม่ไม่ได้ฟังเรื่องลูน่าแล้วมันไม่สบายใจนอนไม่หลับกินข้าวไม่ลง ต้องมาลงก่อนคุณจะกินข้าวเย็นนะ เพราะว่าถ้าลงตอนคุณกินข้าวเย็นเนี่ย คุณจะมีความสุขในการกินข้าวมากเลยว่าหนึ่งบาทแน่นอนนะนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ก็เลยต้องมาลงเร็ว เพราะว่าถ้าลงเร็วคุณก็ได้กินข้าวอย่างมีความสุขนอนอย่างมีความสุข แล้วไม่เครียดลงกระเพาะด้วย เพราะบางคนบอกโหถ้าไม่ได้ยินอาจารย์พูดนะ เครียดมากเลยต้องขอต้องต้องมาเล่าหรือให้ผมพูด ผมก็ต้องหาข้อมูลมาพูดให้คุณฟังกันนะฮะ ฉะนั้นแล้ววันนี้ก็เป็นข่าวดี ข่าวดีตรงที่อะไรฮะ หนึ่ง มีคนคาดการณ์ ตรง กับดวง ดาวพฤหัส ต้องอาทิตย์ แต่ปีนี้ต้องมาลุ้นกันว่าอังคารต้องศุกร์ นะฮะ ดาวเสาร์เดินหน้า อันนี้ตอนนี้จะถอยหลังนะวันที่เจ็ดมิยอนนี้จะถอยหลัง หนึ่งตุลาจะเดินหน้า โอกาสเนี่ย อาจจะถึงหนึ่งบาทก่อนก็ได้นะ อืมแล้วเดือนหน้ามันไอปีหน้ามันอาจจะมากกว่าหนึ่งบาทก็ได้นะมันก็เป็นไปได้ แต่ถ้าจะเอาไอ้มูลค่าที่เขาคำนวณมาเนี่ย หนึ่งบาทเนี่ยนะฮะคือ ศูนย์จุดศูนย์สาม เนี่ยคือหนึ่งบาทแล้วนะฮะ ศูนย์จุดศูนย์สาม ดอลลาร์เนี่ยเท่ากับหนึ่งบาทแล้ว แล้วมันก็ปีเนี้ย มันก็คือปีหน้า แล้วตามดวงก็คือหลังสงกรานต์คือสิบเก้าเมษายนหกหกถึงสามสิบเมษายนหกเจ็ด ตรงเป๊ะ พอตรงเป๊ะก็เลย มีมีอย่างเดียวก็คือ ซื้อแล้วก็ปิดกราฟ รอปีหน้าเลยนะหรือตั้งขายไว้ใน Exchange บาง Exchange ที่มันตั้งขายได้อย่างผมก็ได้นะอันนี้ก็เป็นข่าวเก่าๆสำหรับวันนี้นะฮะก็น่าผมมาพูดแค่นี้ก็น่าจะกินข้าวกันลงแล้วใช่ไหมฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดปักตะไคร้ใครที่ต้องการที่จะโหวตเหรียญนะฮะจะให้ผมทำนายเหรียญไหนในวันเสาร์นะฮะผมก็ฝากว่าเข้าไปที่ Open Chat นะฮะแล้วเข้าไปโหวตนะฮะไปโหวตว่าจะให้ผมทำนายเหรียญไหนบางคนเนี่ยตอนนี้เนี่ยโอ้โหอยากให้อาจารย์ทำนาย Bitkub มากเพราะว่าติดดอย Bitkub อยู่ที่สี่ร้อยนะตอนนี้ลงมาเป็นร้อยมันจะไปถึงห้าร้อยเหมือนเดิมไหมอาจารย์จะหลุดดอยไหม อันนี้ก็เป็นคำถามนะที่ถามเอาไว้ผมก็อยากจะทำนายนะแต่ผมก็ต้องเคารพผลโหวตด้วยว่ามีการโหวตไหมนะฮะถ้ามีใครโหวต Bitkub เยอะๆผมก็จะทำนายวันเสาร์นี้นะฮะวันเสาร์นี้ให้นะฮะแล้วก็จะได้รู้ว่าตัวเองจะหลุดดอยเมื่อไหร่เพราะบางคนเนี่ยไปอย่างที่บอกฮะไปซื้อตอนรถเมล์มันวิ่งอย่างเงี้ย ผมมาเตือนนักเตือนหนาว่าพยายามอย่าซื้อเหรียญตอนรถเมล์มันวิ่งนะครับ ก็ยังไม่ฟังนะพอเห็นมันพุ่งมันเขียวอ่ะเออมันเขียวก็เลยขอหน่อยเถอะจัดไปดอยจ้าตรงนี้เห็นไหมฮะโดนทุบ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 ตอนนี้คุณอย่าเพิ่งไปซื้อ วิ่งตามนะฮะเพราะอะไรเพราะอย่างที่เรารู้ว่าตัว Exchange เองเนี่ยเขาต้องการซื้อเหรียญคืนมาเพื่อเผาอะนะฮะเขาใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยบางทีการเทรดเนี่ยบางทีมันอาจจะควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ ซื้อซื้อขายขายซื้อซื้อขายขายซื้อซื้อขายขายฉะนั้นแล้วเนี่ยอาการพวกนี้ถ้าเกิดเราไปเข้าเนี่ยมันเจ็บตัวนะคุณก็ต้องไปซื้อตอนที่ ราคามาลงต่ำสุดแล้วก็ซื้อพอซื้อเสร็จแล้วคุณก็ปล่อยยาวเลยแล้วก็เชื่อมั่นมันไปนะฮะว่าถ้าเราตัดสินใจแล้วหากจะมาจะพินาศนะ ก็ให้พินาศเพราะเราคิดดีแล้วถ้าเราคิดดีแล้วอ่ะ เออเราไต่ตองดีแล้วนะคือหนึ่งเราคิดว่าเออถ้าเงินตัวนี้เนี่ยก็เหมือนซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งวันที่สิบหก นะฮะ ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรแต่เหรียญก็ยังอยู่นะ มันจะหนึ่งบาทปีไหนวันไหนนะมันก็เมื่อเมื่อนั้นแหละนะอย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าหวยที่มันหายไปเลยหวยเนี่ยมันหายไปเลยแต่เหรียญมันยังอยู่กับเราอ่ะถูกไหมฮะพอเหรียญมันอยู่กับเราเนี่ยโอกาสที่มันหนึ่งบาทมันมีแน่แหละแต่มาช้ามาเร็วนะแต่ปัญหาก็คือว่าการมาดูดวงเนี่ยเราก็ได้รู้อย่างหนึ่งว่ามันจะมาวันไหน ถูกไหมฮะมาเมื่อไหร่ เราจะได้วางแผนได้ถูกว่าเออถ้าเราได้เงินมาเราจะไปปิดหนี้อะไรบ้าง นั้นเราจะไปใช้จ่ายอะไรเราจะไปซื้อความสุขอะไร นะฮะแล้วอีกอย่างเราก็ไม่ต้องมานั่งทุกข์อย่างที่บอกอะไม่ต้องไปฟังข่าวฝัดมันเยอะ นะบางทีเนี่ยเราต้องคิดบวก ทฤษฎีคิดบวกอะยิ่งคิดลบนะ ความร้ายๆมันก็เข้ามาหาตัวเราเยอะ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องคิดบวก ถ้าเราคิดบวกมันจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะฮะแต่ถ้าเราคิดลบเนี่ยสิ่งร้ายๆมันก็มานะฮะ มันก็ตรงที่พุทธเจ้าบอกนะฮะจิตเตสังคลิเถสุขติปาติกังขาใช่ไหมบางทีเราคิดดีเนี่ย สุคติมันเป็นที่หวังได้แต่ถ้าเราคิดไม่ดีนะ ทุกขติมันเป็นที่หวังได้ฉะนั้นแล้วเนี่ย ให้คิดดีคิดบวก อย่าไปฟังข่าวร้ายมันมากเพราะข่าวร้ายวานมันปล่อยปล่อยให้เราขายไงให้ความวิตกกังวลนะยิ่งราคาแดงแดงแดงขายเลย ขายหมูอยู่ดีๆขึ้น เหมือนมีคนมาเล่าให้ผมฟังว่าซื้อบิตคอยน์ไว้ร้อยพอราคาลงขายตอนนี้หกหมื่น นั่งอ้าปากค้าง เนี่ยมันคือวิถีแห่งวาน คือวานนะปล่อยข่าวร้ายให้เราขายแล้วเราก็ทำตัวเป็นเม่า ฉะนั้นเนี่ยจงทำตัวเป็นวาน นะจงทำตัวเป็นวานจงคิดบวกแค่นั้นแหละแล้วเราก็จะจะมีเงินนะอันนี้เนี่ยก็เป็นข้อคิดดีๆสำหรับวันนี้นะ ยังไงเนี่ยก็อย่างที่บอกผมก็ฝากไว้แล้วก็อย่าลืมไปโหวตเหรียญกันด้วยนะเดี๋ยวผมส่งให้ลิงก์อะไรบ้างฮะคือหนึ่งลิงก์ข่าวนะ ลิงก์ข่าวลิงก์ Open Chat นะฮะแล้วก็ลิงก์ ที่จะไปตรวจสอบว่าเหรียญนี้ถูกเผาอะไรเนี่ยนะฮะไว้ให้คุณก็ไปดูกันแล้วกันนะฮะก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดปักตะไคร้นะฮะเผื่อฝนมันตกหนักก็จะได้ไม่ตกหรือให้มันตกหนักกว่าเดิมนะฮะก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับสำหรับข่าวเกาๆวันนี้